ครับในวิดีโอที่แล้วนะครับ ผมก็ได้สอนการ สร้างตัวติดตั้ง Windows ไปนะครับ โดยใช้ USB นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ USB มานะครับ เนี่ยครับUSB ของผมมันอาจจะเซ็กซี่นิดนึงนะครับ พอดีไม่มีตัว อื่นแล้วครับ ก็เหลือแค่ตัวนี้ ก็เลยจะใช้ตัวนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ โอเค หลังจากที่วิดีโอ part ก่อนนะครับ ผมสอนเสร็จเราก็จะได้นะครับ ตัวติดตั้งมา ทีนี้เราก็วันนี้ part นี้นะครับ เราก็มาเริ่มทำการติดตั้งกันนะครับ ก็เสียบ USB นะครับ เข้าไปในพอร์ต USB ของเราครับ โอเค นี่ครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับก็ restart เครื่องนะครับ นี่ครับ อันนี้ของผมมี Windows 10 อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้ Windows 10 อยู่แล้วครับ โอเคครับ กด restart ครั้งหนึ่งครับ หลังจาก restart เสร็จนะครับ เมื่อขึ้นหน้าโลโก้ตัวแบรนด์ของ ตัวโทรศัพท์ โน้ตบุ๊กของเราครับ ให้กด F2 นะครับ ซึ่งอันนี้มันแตกต่างกันไปตาม แบรนด์นะครับของโน้ตบุ๊กของเรานะครับ กดทำไมนะครับ เราจะเข้า BIOS นะครับ เพื่อไปตั้งค่า ให้มันบูตจาก USB นะครับ ไม่ให้บูตจากตัว Hard Drive นะครับ โอเค ซึ่งคำแนะนำของผมนะครับ ส่วนมากก็จะมีไม่กี่คีย์นะครับ ที่ใช้เห็นใช้กันอยู่นะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับ แล้วก็ F2 แล้วก็ตัวต่อมาก็เป็น F10 นะครับ แล้วก็ F12 ประมาณนี้นะครับ ต้องลองกดดูนะครับ F8 ด้วยนะครับ ต้องลองกดดูครับ โอเค เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะครับ ให้ทุกคน กดเลื่อนนะครับ โดยใช้ตรงนี้ครับ ใช้ลูกศรนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา เลื่อนซ้ายขวานะครับ ไปยังปุ่มแท็บที่ชื่อว่า Boot นะครับ โอเคครับ ซึ่งตอนนี้ก็จะเห็น USB ของผมนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวสีขาวๆนี้ แต่เนื่องจากว่าของผมมันเป็น UEFI นะครับ ซึ่งมันไม่ขึ้นนะครับ ผมจะทำการรีบูตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นต้องเปลี่ยนพอร์ตก่อนนะครับ คือมันไม่ขึ้นเพราะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ น่าจะเป็นที่แฟลชไดรฟ์มันใกล้จะพังแล้วล่ะครับ ผมว่า โอเคครับ เสียบเข้าไปใหม่แล้วก็รีบูตอีกครั้งหนึ่งครับ โอเค กด F2 ย้ำๆอีกทีครับ ครับ ก็มาถึงหน้านี้แล้วก็เหมือนเดิมครับสวิตช์แท็บไปยังแท็บ Boot นะครับ จะเห็นได้ว่า UEFI ของผมมันมาแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ โอเค เราจะตั้งค่าการบูตนะครับ ตรง Boot Option 1 นะครับ ให้เป็นตัว Flash Drive ของเรานะครับ เนี่ยครับ โอเค แล้วก็กดมา Switch Tab มาที่ Save and Exit นะครับ กด Save ก็ Yes ไป ทีนี้ก็รอนิดนึงครับ รอให้มันทำการบูตเข้าสู่ Flash Drive ของเรานะครับ โอเคครับ จะช้าจะเร็วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัว Flash Drive ที่เราใช้นะครับ ความเร็วของ Flash Drive นะครับ ที่เราใช้อยู่นะครับ โอเคครับ โอเคครับ หลังจากรอไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็ตัวนี้ก็บูตเข้าสู่หน้าเลือกภาษานะครับ โอเค เราก็จะเลือกเป็น เห็นไหมเนาะเป็นตรงนี้ครับ ตรงภาษานะครับ ปกติก็ควรเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่ครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็มาตรง time and currency นะครับ ให้เลื่อนไปหาประเทศไทยนะครับ THAI นะครับ จะดูแถวแถบล่างๆนะครับ นี่ครับ มันใช้เมาส์ได้นะครับ โอเคใกล้นี่ครับ นี่ครับก็เลือกเป็น Thailand นะครับ โอเค ก็กดปุ่ม next ครั้งหนึ่งครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม install ครับ ครับ ระหว่างนี้ก็รอนิดนึงนะครับสำหรับวิดีโอการสอนนี้นะครับ ผมพยายามสอนให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าผมเข้าใจนะครับ คนที่เป็นมือใหม่นะครับ อยากลองทำดูเองนะครับ ก็กลัวว่าคอมจะพังโน้ตบุ๊กจะพังอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่พังแน่นอนครับ เพราะว่าเราทำเกี่ยวกับซอฟต์แวร์นะครับ ไม่ได้ทำเกี่ยวกับฮาร์ดแวร์นะครับ ซึ่งถ้ามันบูตไม่ได้เราก็ลงใหม่ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ใครมีปัญหาก็สอบถามผมได้นะครับ โอเค มันมาสู่หน้านี้แล้วครับ หน้าให้เลือกนะครับ ของบางคนอาจจะไม่มีให้เลือกนะครับ ของผมมี 2 อันก็คือตัว non activate กับ pre activate นะครับ ตัว pre activate นี้คืออะไรนะครับ ก่อนอื่นก็ขออธิบายก่อนว่าคำว่า activate นะครับสำหรับมือใหม่นะครับ activate นะครับก็คือการทำให้ Windows ของเรานะครับ ที่เราลงเสร็จนะครับ ให้มันเป็นของแท้นะครับ ให้อัปเดตได้อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้ผมขอสอนเป็นแบบไม่ activate แล้วกันนะครับ ตัว pre activate ก็คือเขา activate มาให้เสร็จแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต้อง activate เองนะครับ ส่วนตัวแรกนี้ครับ เราต้องมา activate เองนะครับ ซึ่งผมก็จะสอนการ activate ด้วยนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ โอเค กด next ต่อไปเลยครับ รอแป๊บหนึ่งครับ โอเค มาถึงหน้านี้นะครับ หน้า license นะครับ ก็ให้เลือกกด I accept the license item นะครับ เอ้ย term นะครับ โอเค แล้วก็กด next ต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาถึงหน้านะครับ มันถามว่าคุณจะลงแบบไหนนะครับ ก็ให้กด custom install นะครับ เราจะลงเอง แล้วก็ให้เลือก drive ที่เราต้องการนะครับคำแนะนำนะครับในการลง drive นะครับ อ๋ออีกแบบหนึ่งนะครับก็คือว่าอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่า เวลาที่เราจะลงนะครับ Windows นะครับ เราควรดูว่าข้อมูลเราอยู่ไดรฟ์ไหนนะครับ อย่างเช่นไดรฟ์ D ไดรฟ์ D มีขนาดเท่าไหร่นะครับไดรฟ์ C มีขนาดเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าเราจะลงไดรฟ์ C เราก็ต้องจำขนาดมันให้ได้นะครับ เพราะว่ามาถึงหน้านี้มันจะไม่บอกว่ามันเป็นไดรฟ์ไหนนะครับ ซึ่งผมจะลงตัวไดรฟ์นี้ครับไดรฟ์สุดท้าย คือไดรฟ์ที่ควรลงไดรฟ์ที่จะลง Windows ครับ ควรมีขนาดอย่างน้อยสัก 90 จิกแล้วกันนะครับ หรือขั้นต่ำสุดก็คือ 50 จิก เพราะว่าเราต้องเอาไว้ลงโปรแกรมอื่นๆด้วยนะครับ โอเค กด format ในที่นี้ผมจะใช้ 16 จิกแล้วกันนะครับ เพราะว่าจะได้ อันนี้ผมเอาไว้สอนเฉยๆนะครับ พอดีผมลงไว้แล้วนะครับ Windows 10 โอเค กด next นะครับ โอเค ถึงตรงนี้แล้วก็ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ ก็รอไป ผมขอข้ามไปตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับ การลงก็ใกล้สำเร็จแล้วนะครับ ครับ ก็รอสักครู่นะครับ เพื่อให้มันทำการ ติดตั้งพวกฟีเจอร์ต่างๆ อัปเดตนะครับ ให้เสร็จสิ้นนะครับ ครับ ก็ต้องขออภัยเรื่องกล้องด้วยนะครับ ถ้ามันไม่ชัดนะครับ พอดีใช้มือถือที่มัน ไอ้นั่นหน่อยนึงนะครับ ผมพยายามถ่ายให้มันชัดที่สุดแล้วนะครับ ครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ อดใจรออีกนิดนึงนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรารอให้มัน restart หรือกด restart ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ กดตรงปุ่มนี้เลยก็ได้นะครับ โอเค ก็ restart เครื่องนะครับ มาแล้วครับ วันนี้ผมถ่ายทั้ง2รอบนะครับ คือรอบแรกก็เมมเต็มนะครับ วิดีโอก็ถ่ายไม่ได้ รอบ2ไปยืมกล้องเพื่อนถ่ายนะครับ พอเอามาทำตัวไอ้นั่นก็ไฟล์ใหญ่เกินนะครับ อันนี้รอบที่3ครับวันนี้สำหรับวันนี้ครับ โอเคครับทีนี้ มันน่าจะใกล้เสร็จแล้วละครับ ต่อไปก็เหลือแค่การตั้งค่าต่างๆนะครับ นี่ครับของผมมันมีอยู่2ตัวนะครับ เมื่อกี้ครับของผมมี Windows อยู่2ตัวก็คือ Windows 10 นะครับ ทั้ง2ตัวนะครับ ตัวข้างล่างสุดนะครับ จะเป็น Windows 10 ที่ผมลงไว้ก่อนหน้านะครับ แล้วก็ตัวข้างบนสุดนะครับ จะเป็น Windows 10 ที่เรากำลังลงอยู่นี้นะครับ ระหว่างนี้ก็รอให้มัน ทำการติดตั้งไปเรื่อยๆครับ สักพักนะครับ หลังจากเมื่อกี้มันขึ้น getting already นะครับ ก็รอสักพักหนึ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวเครื่องมันก็จะรีสตาร์ทนะครับ ทีนี้ก็ รอให้มันบูตเข้าสู่ตัวตั้งค่านะครับ โอเคครับ ก็เหมือนที่บอกนะครับว่า Windows ตัวที่ลงล่าสุดจะอยู่ข้างบนสุดนะครับ ซึ่งก็คือตัวที่เรากำลังลงอยู่นี้นะครับ ระหว่างนี้ก็ โอเคครับ ถ้ามาถึงขั้นตอนนี้แปลว่าเราเสร็จไปแล้วประมาณ 95% แล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับ ผมแนะนำให้ต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ นั่นก็คือมันถามว่าจะต่ออินเทอร์เน็ตเครือข่ายไหนนะครับ ผมแนะนำให้ต่อเพราะว่า Windows 10 นะครับ มันมีระบบ Auto Driver ให้เรานะครับ เราไม่ต้องไปหา driver มาลงเองนะครับ ซึ่งผมว่ามันดีมากๆเลยละครับ แต่ในที่นี้ของผมผมไม่ขอต่อแล้วกันนะครับ เพราะว่า มันอาจจะช้าไปนะครับ ผมก็ กด skip นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ กด use นี่ครับ Express นะครับ คือถ้าเราต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ มันก็จะโหลด อัปเดตของแอปต่างๆ ลงในเครื่องเรานะครับ ซึ่งเราไม่ต้องไปอัปเดตทีหลังนะครับ แต่ตอนนี้ผมขอทำเร็วๆแล้วกันเนาะครับ ก็พยายามทำให้ละเอียดทุกขั้นตอนนะครับ พยายามอธิบายทุกขั้นตอนให้ทุกคนนะครับ ที่ดูวิดีโอนี้เข้าใจนะครับ ลง Windows เราลงง่ายๆครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะได้เป็นความรู้ติดตัวเราไปด้วยครับ ไม่ต้องไปลงที่ร้านให้เสียตังค์ แล้วก็สามารถรับของเพื่อนมาลง ครับ บางครั้งอาจได้ตังค์อีกต่างหากนะครับ ครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะรู้ การลงการติดตั้งโปรแกรมนั่นโปรแกรมนี่นะครับ โปรแกรม IDM โปรแกรม Microsoft Office นะครับ สามารถสอบถามผมได้นะครับใต้วิดีโอนี้นะครับ คอมเมนต์ได้อยากให้ผมสอนอะไรนะครับ ผมก็จะไปหามาสอน โอเคนะครับ มาถึงหน้านี้แล้วนะครับ มันให้เรา create account นะครับ ให้สร้างบัญชีผู้ใช้นะครับ ก็ตัวแรกสุดช่องแรกสุดก็คือจะให้เราตั้งชื่อนะครับ ตอนนี้สังเกตว่าเวลาผมเขียนเป็นภาษาไทยเนาะครับเนาะ ก็เวลาวิธีเปลี่ยนภาษาก็คือกด alternate แล้วก็กด shift นะครับ กด alternate แล้วก็กด shift โอเค มาแล้วครับ โอเคครับ แล้วก็มันบอกว่าอยากให้มัน แบบ secure ขึ้นไหมนะครับ ก็คือให้มันแบบปลอดภัยเพิ่มขึ้นก็ใส่ password นะครับ ของผมไม่ใส่แล้วกันนะครับ โอเค กด next นะครับ ทีนี้เราก็ รออย่างเดียวครับ รอให้มันเสร็จนะครับ นี่ครับ มันขึ้นหน้านี้แล้ว ตอนนี้เสร็จไปประมาณ 98% ครับ กล้องก็ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ดีสุดๆเลยกล้องผมเนี่ย ก็ขออภัยจริงๆนะครับสำหรับใครที่ต้องการความละเอียดมากๆครับ เพราะว่ากล้องของผมมันเป็น ZenFone 4รุ่นแรกๆเลยครับ ที่ออกมา กล้องความละเอียด 5 ล้านนะครับ ก็ได้เท่าที่เห็นแล้วครับ โอเคครับ ผมก็ขอข้ามไปในขั้นตอนที่มันเสร็จเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ปล่อยให้มันลงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันเสร็จเราก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ เราก็จะได้ Windows 10 นะครับ จึงนี่ครับ ก็ลองเข้ามาดูนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเป็นการ Setting นะครับ โอเคครับ อย่างที่ผมเกริ่นไปในขั้นแรกนะครับว่าการ Activate Windows นะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ยังไม่ Activate Windows นะครับ ซึ่ง การ Activate Windows นะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับ ผมก็จะแปะตัวโปรแกรมที่ใช้ในการ Activate ไว้ ข้างล่างใต้วิดีโอนี้นะครับ การทำก็แค่โหลดตัวที่ผมแปะไว้นะครับ มันเป็นไฟล์ zip นะครับ ก็ extract มันนะครับ แตกไฟล์ออกมา แล้วก็จะมีตัวโปรแกรมหนึ่งตัวโปรแกรมนะครับ หลังจากนั้นก็มีแค่ปุ่มเดียวให้เรากดปุ่มนั้นเสร็จก็รอสักพัก ทีนี้เราก็จะได้ Windows 10 ตัว Activate เสร็จแล้วมาใช้นะครับ แล้วก็ Restart เครื่องหนึ่งครั้งเป็นอันเสร็จนะครับ โอเคครับ ในวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดมีคำแนะนำคำติชมอะไร ก็สามารถสอบถามผมได้นะครับ หรืออยากรู้เรื่องการตั้งค่า Windows ต่างๆ การลงโปรแกรมหลังจากนั้น จะลงอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ครับ ก็สอบถามได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับ